สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในลัคนาราศีตุลนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64 Tarot ค่ะ คลิปนี้นะ เราจะมาเช็คดวงก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ว่า ดวงชะตาของเราจะเป็นยังไง แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ หัวหัวข้ออาจจะน่าตื่นเต้นหน่อย จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ไม่ว่าคุณจะเข้ามาดูในช่วงเดือนไหนก็ตาม ไพ่ ไพ่สำหรับ ไพ่คลิปนี้นะคะ <laughs> วิดีโอนี้จะมีจะสิ้นสุดถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ คือสิ้นปีนั่นเองนะคะ โอเค ราศีตุล ราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะ ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เป็นศาสตร์ตะวันตกนะ ช่องนี้ศาสตร์ตะวันตกนะคะ อาจจะไม่เหมือนกับ อาจจะไม่เหมือนกับราศีไทย ถ้าคุณไปดูช่องไหนนะคะ ก็ให้สังเกตดีๆ ช่วงที่เขาพูดวันเกิดนะคะ แต่ถ้าคุณบอกโอ้ไม่ใช่ตรงนี้แสดงว่าก็จะอยู่อีกราศีหนึ่งนะคะ ก็ไม่เป็นไร คนที่อยู่ราศีตุลตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะ คือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ อยากจะเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ไปเช็คได้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ จะมีลิงก์แปะไว้ให้เนาะ อ่า มาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวตุล ตุลเนี้ยเป็นคนที่ อ่อนโยนนะคะ เป็น เป็นราศีแห่งความงามนะคะ ความมีน้ำใจ ชาวตุลจะเป็นคนที่รักความยุติธรรม โดดเด่น อ่อนโยน มีนิสัยที่เป็น ผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะมีนิสัยที่จู้จี้จุกจิกขี้บ่นฟุ่มเฟือยบางครั้งนะคะ แต่ที่รวมแล้วเป็นคนที่จิตใจดีนะ ใช่หรือเปล่านะคะ ชาวตุลนะคะ อ่ามาเริ่มเปิดไพ่กันก่อนนะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง โอ้ Queen of Cup Knight of Wands Emperor อืม เก้าดาบ Knight เหรียญ Knight Sword Knight Knight of Knight of Wheel Knight of Sword Knight of Wheel ว้าว Two of Cup ชอบตรงนี้ละค่ะ คลิปหมอโบจะเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าเราลุ้นแทนลูกดวงลูกเพจนะคะ ตื่นเต้นนะเวลาเจออะไรดีๆ เสียงกรี๊ดก็จะออกมานะคะ Six of Wands โอ้ยจะมีคนมามอบรักเหรอเนี่ย มาจริงๆด้วย นะคะ จะมีคนเข้ามานะ ผู้คนรายล้อมคุณเยอะแยะมากมายเลยอะชาวตุล อ่ะมาดูต่อ เราต้องเปิดไพ่เยอะหน่อยนะ เพราะ energy ถึงสิ้นปีเลยนะคะ พลังงานไพ่นะคะ ถึงสิ้นปีเลย ไม่ว่าคุณจะเข้ามาดูช่วงไหนก็ตามนะคะ คลิปนี้อิทธิพลถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม ราศีตุลธาตุลมนะคะ Stands planet OPENNESS Acceptance โอเค ขอคำไกด์ไลน์จากจักรวาลสามใบก่อนที่เราจะเข้าไปอ่านไพ่กันนะคะ ไพ่ประจำตัวนะคะ เป็นราชินีถือถ้วย ราชินีถือถ้วยนะคะ The Emperor Page of Wands The Hierophant เอาล่ะ ชาว ชาวตุลนะคะ ภาพรวม ปีของคุณนะทั้งปีอ่ะจะเป็นในเรื่องของโดดเด่นในเรื่องของทรัพย์สินนะคะ ที่ดินอสังหาริมทรัพย์การต่างประเทศ การศึกษาต่ออะไรไปอย่างเงี้ยนะคะ โดยรวมของปี แต่ทีเนี้ยก่อนจะสิ้นปีจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ว่าก่อนหน้านี้นะ ชาวตุลนะต้องพูดก่อนเลยว่า สองปีที่ผ่านมาชาวตุลนะคะ มีความเหนื่อยยากนะคะ เหนื่อยยากมาเป็นปีๆนะคะ อ่า เป็น เหมือนสะสางปัญหาเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่า สองปี ปีที่ผ่านมาก็เด่นแล้วก็ดีด้วยนะ มันก็ดีค่อยๆดีขึ้นไปตามลำดับแล้วเนาะ ก่อนหน้านี้เราเหมือนการเงินนะ อาจจะติดติดขัดขัดมาบ้าง มีปัญหามาบ้างนะคะ เพราะว่าใช้จ่ายในช่วง พฤษภามิถุนามานะ หลายท่านจะอาจจะมีการขายทรัพย์สินนะคะ หรือว่าติดต่อกับต่างประเทศ หรือว่าเป็นนายหน้าอะไรไปอย่างเงี้ยเนาะ อืม ก็เป็น energy โดยรวมแห่งปีของคุณอะนะ แต่เราจะมาดูส่วนที่เหลือของปีนะคะ อ่ะ เสียงกระซิบจากพระพิฆเนศนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกอะไรคุณบ้าง อ่า energy ของ เบอร์สามสิบสอง ความแน่วแน่ เป็นช่วงที่คุณจะต้องตั้งมั่นแน่วแน่กับการโฟกัสทำอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็มี OPENNESS OPENNESS แล้วก็ acceptance การยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เปิดใจยอมรับกับอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นด้านความรักหรือว่าสิ่งที่คุณติดติดอยู่ก็ได้ คุณมีความเครียดวิตกกังวลน่าดูเลยนะ ก่อนที่จะเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เครียด บางคนคิดเยอะ คิดมากนะคะ มีปัญหาวุ่นวายใจอะไรเงี้ย แต่คุณจะมีคนมานำทาง มาไกด์ไลน์อะไรบางอย่างให้คุณเหมือนผู้รู้เหมือนกูรู คุณรู้ตัวไหม คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุณดีมากๆนะคะ แต่สิ่งที่คุณทำอยู่ท่านอยากจะบอกให้คุณเปิดใจ แล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วมีความแน่วแน่จงอดทนนะคะ อดทนรอเวลาอีกแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า คุณช่วงนี้คุณกำลัง busy นะ busy วุ่นวาย ความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ The Emperor มาสองใบเลยค่ะ โดยเฉพาะความรับผิดชอบเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ หน้าที่การงานแล้วก็ เหมือนเราโตขึ้นเติบโตขึ้นนะคะ เจอปัญหามาเยอะ เจออะไรมาเยอะ พอเจอ สิ่งที่มันแบบยากขึ้น เหมือนแบบ เราไม่ใช่อนุบาลนะเออจะเอา จะเอาข้อสอบอนุบาลมาให้ได้ยังไง เราก็ต้องเจอบททดสอบที่มันยากเป็นปกตินะคะ ไม่เป็นไรนะคะ มองโลกในแง่บวกไว้ สิ่งดีๆ มันก็ต้องมีเข้ามาหาเราบ้างสักวันหนึ่งนะคะ อย่า give up นะ โอเค ก่อนสิ้นปีนะคะ คุณจะเห็นว่า ไพ่ ผู้คนเกิดขึ้นกับคุณเยอะแยะมากมายนะคะ เนี่ย อาจจะเป็น energy ของความรักที่จะโดดเด่นนะคะ ส่วนก่อนจะสิ้นปีนี้นะ อันนี้ไพ่ประจำตัวของคุณครึ่งครึ่งหลังที่เหลือก่อนจะสิ้นปีนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของคุณแม่ก็ได้นะคะ เป็น เหมือนมีอารมณ์ความเป็นแม่สูงควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้เป็นอย่างดีมากขึ้นแล้วล่ะ เออ ในยามคับขัน นะคะ เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่น ช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็ เหมือนต้องการการตัดสินใจใดๆอ่ะ เหมือนจะมีคนมาขอคำปรึกษาคุณหรือตัวของคุณเองนะคะ สามารถช่วยเหลือเยียวยาผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ อาจหมายถึงเจ้าชะตาอาจจะพบกับผู้หญิงดังกล่าว หรือผู้ชายดังกล่าวก็ได้นะคะ คนที่เป็นธาตุน้ำจะเข้ามานะ ในครึ่งหลัง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม คุณจะได้รับการเยียวยาหรือว่าได้รับคำแนะนำจากเขาคนนี้ ถ้าคุณคิดมากอยู่ นะคะ น้ำก็จะมีกรกฎ มีน พิจิกนะคะ แต่ว่าถ้าไปพูดถึงในเรื่องคู่เลยนะเนี่ย มีเกณฑ์อย่างมากที่จะเจอเนื้อคู่นะคะ ก่อนสิ้นปี คู่คนนี้จะเป็นคู่ที่เป็นแม่ศรีเรือน พ่อบ้านพ่อเรือน เป็นคนที่ช่างเอาอกเอาใจดูแล take care เราได้เป็นอย่างดีเลยแหละนะคะ อืม ถ้าคุณบอกว่าฉันมีคู่แล้วไม่เกี่ยวค่ะ คุณอาจจะมีเพื่อนเข้ามาในลักษณะนี้ หรือเพื่อนเราจะมาให้คำปรึกษาเราอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันเป็นช่วงที่นะตอนนี้เรากำลัง busy เรื่องเงินวุ่นวาย หรือว่าคุณกำลัง take ความรับผิดชอบ หาเงิน หาเงินเก่งนะคะ กำลังแก้ไขปัญหาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่างานของคุณจะไป จะไปสู่จุดที่แบบว่า peak นะคะ ในช่วงปลายปี The Emperor เกิดขึ้นนะคะ The Emperor มันเป็นไพ่ที่แบบเหมือนพระราชา จักรพรรดิน่ะ นะ คุณอาจจะได้พบกับคนดังกล่าว ถ้าเป็นเนื้อคู่หรือคนที่จะเข้ามาในช่วงครึ่งหลังน่าจะเป็นชาว อ่า เป็นได้หลายธาตุมากเลย มันขึ้นทุกธาตุเลยอะ ไม่ขึ้นแต่ธาตุลม มีธาตุน้ำธาตุไฟนะคะธาตุน้ำไฟดิน แล้วก็โดดเด่นน่าจะเป็นต่างชาติต่างวัยก็ได้ หรือจะมีคนที่อยู่ในเครื่องแบบผู้ใหญ่กว่าเราเข้ามาสนับสนุนจุนเจือ หรือเข้ามาในลักษณะแบบให้ ให้ความช่วยเหลือเราเกี่ยวกับการงานก็ได้นะคะ หรือการเงินก็ได้นะคะ มันเป็น energy ที่ช่วงปลายปีนะ เหมือนตัวคุณเองนะ ตำแหน่งงานของคุณจะเป็นไปในทิศทางที่ดีมีความมั่นคงขึ้น ใครที่รอคอยการเลื่อนตำแหน่งคุณจะได้เลื่อนแน่นอน The Emperor มาสองใบเลยนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะเป็นไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ยังบ่งบอกว่าเราอาจจะไปเกี่ยวข้องกับ ต่างต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าต่างภาษาอะไรอย่างเงี้ย เป็นงานก็ได้หรือเป็นผู้คนก็ได้นะ แต่งานจะดีขึ้นนะคะ ใครที่รอคอยงานก็มีเกณฑ์นะ เนี่ยกำลังจะมีคนนำข่าวดีมามอบให้คุณนะคะ หรือความช่วยเหลือต่างๆนานา ความช่วยเหลือในการงาน ความช่วยเหลือในการเงินก็ได้นะคะ ความเครียดทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย เราไม่รู้จะหาทางออกยังไง เหมือนเราแบบว่ารอคอยความช่วยเหลือ คุณจะมีความช่วยเหลือเข้ามานะคะ เนี่ยกำลังมีคนเข้ามากำลังมีคนเข้ามา คนเยอะแยะมากมายกำลังจะเข้ามาช่วยเรา เพราะว่าเราเป็นคนที่จิตใจดีอ่ะ เออ friendly แล้วเป็นคนที่เหมือนอ่อนโยน อ่อนน้อม เป็นคนที่ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อ่ะนะ ดังนั้นก็คือจงแน่วแน่กับสิ่งที่คุณ กำลังเผชิญอยู่อย่า give up นะคะ เรากำลังจะเจอทางออก ถ้าใครที่กำลังหาทางออกอยู่ ส่วนคนที่ชีวิตไม่ได้มีปัญหา ตอนนี้คุณกำลังรุ่งในเรื่องของการงานกับการเงินนะคะ เก้าเหรียญ The Emperor มาการงานจะปังมากๆ บวกกับการเงินที่มัน balance กันนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เงิน แล้วก็บางคนการค้าขายของคุณก็ดีมาก วุ่นวาย busy รับออเดอร์แทบไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าน้องๆนักศึกษาสอบแข่งขัน สอบ สอบชิงทุนก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับชัยชนะนะคะ ไพ่แห่งข่าวดี ไพ่แห่งชัยชนะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษาด้วย ถ้าใครที่สอบในเรื่องของสอบบรรจุงาน หรือว่างานที่ต้องมีคู่แข่งลูกค้า หรือว่าคู่แข่งต่างๆนานา คุณก็สำเร็จมีชัยได้นะคะ ชาวตุลเนาะ สุขภาพระวังอะไรเอ่ย สุขภาพให้ระวังในเรื่องของ ไมเกรน นะคะ อุ้ยโทษที ไมเกรนนะคะ จะโดดเด่นโรคเครียด ใครที่เป็นโรคเครียดมาก่อนหน้านี้ เนี่ย แล้วก็ บางคนน้ำหนักตัว บางคนเบาหวาน ความดัน โรคหัวใจนะคะ ก็มี เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขอโทษ ปวดเข่าไมเกรนนะคะ ปวดเข่าไมเกรนเส้นเลือด อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆ ไม่เกี่ยวกับน้ำหนักนะ ขอโทษทีนะคะ พอดีดูผิด นึกว่า นึกว่าเขาเป็น The Empress นะคะ เนี่ย ให้ระวังในเรื่องของอ่า ปวดหัวไมเกรน แล้วก็ในเรื่องของกระดูกคอกระดูกสันหลังปวดไหล่เอ้ยไม่ใช่ปวดหลังปวดเอวอย่างเงี้ยเกี่ยวกับกระดูกหรือคอนะคะ ต้องระวังนะคะ อุบัติเหตุไม่มี โชคลาภมีไหมโชคลาภน่าจะมี ไม่ได้มีมาจากการเสี่ยงนะ แต่จะมีโชคดีมีคนนำเงินมาให้เราซะมากกว่านะคะ อาจจะเป็นได้โชคจาก ผู้ใหญ่หรือคนรักให้เรา คนที่มีอายุให้เรา หรือคนที่เขารักเราให้เรา แต่คุณจะโชคดีในเรื่องของคู่ครอง นะคะ ปลายปีจะมีคนเข้ามาแน่นอนนะคะ ไม่ใช่อาจจะเริ่มเข้ามาแล้วแหละ บางคนมีธาตุดินเข้ามาธาตุไฟเข้ามา หรือว่า รักทางไกลต่างวัย คนในเครื่องแบบเข้ามาแล้วอย่างเงี้ย ไพ่บอกว่าให้คุณเปิดใจนะ ถ้าใครนะคะ โสดนะ ที่คุณอยากจะเจอความรักอ่ะ อยากจะเจอนี่คือเนื้อคู่มา มากับ The Emperor เอ้ยไม่ใช่ มากับ The Hierophant คือคนที่ศีลเสมอกันกำลังมา Two of Cups นะคะ ตามหากันจนเจอ ให้เปิดใจนะคะ เปิดใจแล้วก็ยอมรับกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็บางครั้งคุณอาจจะไม่ชอบเขา แต่คุณเปิดใจคุณอาจจะชอบเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีจิตใจแน่วแน่กับสิ่งที่ตัวเองโฟกัสอยู่ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ โอเค เดี๋ยวหมอโบขอดูไพ่ความรักให้คุณนะ โชคดีความรักอ่ะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือไม่พอ จะมีคนเข้ามามอบรัก อาจจะอยู่ช่วยไปช่วยมาแล้วก็ตกหลุมรักกัน <gasps> Give you a relationship a chance ให้โอกาสเขาคนนั้นนะ คุณอาจจะรู้ตัวไหม มีคนมาชอบไหม แจกขนมจีบให้คุณพยายาม หรือว่าความสัมพันธ์ของคุณต้องเปิดใจนะคะ เปิดใจเปิดประเด็นกัน แล้วก็ให้โอกาสเขาคนนี้บ้างอย่างเงี้ย เนี่ย express your love energy ของคนที่อยู่ในตุลเนี้ยน่าจะเป็นความรักโดดเด่นนะ ในช่วงสิ้นปีนะคะ Playfulness ให้คุณเปิดเปิดใจนะคะ เปิดใจไม่พอเป็นตัวของตัวเองมีความสุข ดึงจุดที่มันมีความสุขของตัวเองออกมา แล้วคุณจะเจอเนื้อคู่เร็วนะคะสำหรับคนที่อยู่ในราศีตุลนะ อืม บางครั้งคนที่มีคู่ก็ต้องแบบใช้โมเมนต์ของการแบบหยอกล้อกันบ้างเพิ่มสีสันนะคะ เพิ่มสีสันมีความโรแมนติก หรือว่าแบบอย่าตึงอย่าเครียดมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ให้โอกาสซึ่งกันและกัน โอเค บางคน unstable relationship breaking a chain holding on ใครที่เครียดมากๆอ่ะ อย่างที่เราทักตอนแรกอ่ะ ว่าคุณอ่ะ มีความเครียดความทุกข์อยู่ในใจหนึ่ง อาจจะมาจากความสัมพันธ์ นะคะ อาจจะตัดสินใจความสัมพันธ์ที่ผ่านมา แล้ว บางคนอาจจะซ่อมแซมก็ได้นะ เพราะว่าให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ ปรับความเข้าใจได้ หรือคนโสดแน่นอนมีมีโอกาสที่จะได้เจอใครสักคนนะคะ ที่เป็นเนื้อคู่เราปีแห่งการเจอเนื้อคู่นะ ในช่วง ในช่วงก่อนสิ้นปีที่เหลือนะคะ เราจะเจอ แต่ว่าบางครั้งคนที่มีปัญหากันนะคะ ที่ยัง holding on อยู่ ยังแก้ไม่ตกแก้ไม่ได้ คุณลองให้โอกาสเขาไหม แต่บางคนให้โอกาสแล้วมันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ มันอยู่ด้วยแล้วมันทุกข์ มันอยู่ด้วยแล้วมันยิ่งดึงเราลงนะคะ จิตใจเรามันแตกสลาย มันพังทลายข้างในแล้ว คุณเครียดอยู่เนี้ย ดังนั้นสิ่งที่คุณควรจะทำนะคะ คุณควรที่จะ ออกมา ออกมาแล้วเริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องกลัวใครที่กลัวแล้ว ฉันจะไม่มีใคร ฉันเหงา ฉัน คุณมีคนเยอะแยะมากมาย เข้ามาปลายปีนี้ มาก มากเลยแหละ แบบว่าเหมือนแบบ fishing <laughs> เขาคนรอบตัวคุณเลย รอที่จะเข้ามาอยู่ แค่คุณยังไม่เปิดใจนะคะ ยังไม่เปิดใจบางท่านนะคะ ต้อง open นะคะ แล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิด บางคนไม่กล้ายอมรับ กลัวการสูญเสีย กลัวการ กลัวการเลิกลา กลัว กลัวการอยู่คนเดียวค่ะ ฉันเลยต้องทนเจ็บอย่างเงี้ยก็มีนะคะโอเคนะ นี่ก็เป็น โชคชะตาวาสนาของชาวลัคนาราศีตุลก่อนสิ้นปีดวงเราจะเป็นอย่างนี้ปังมากๆในเรื่องของความรัก เงินก็มีเก้าเหรียญสะดวกสบายนะคะ การงานก็จะพัฒนาสู่ขั้นสูงสุดประสบความสำเร็จนะคะ โอเค ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ จงประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีมากๆนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หมอโบด้วยนะคะ กด subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ